สวัสดีค่ะนักศึกษา สกร ระดับอำเภอดอนมดแดงทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเนื้อหารายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับประถมศึกษา หัวข้อความเป็นมาของชนชาติไทยกันนะคะ
ความเป็นมาของชาติไทย ความเป็นมาของชาติไทยมีความยาวนานและซับซ้อน เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างการเปลี่ยนแปลงของสังคม วัฒนธรรม และการเมืองที่เกิดขึ้นตลอดหลายพันปี แบ่งได้ดังนี้ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หนึ่ง ยุคหินใหม่ มีหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในพื้นที่ที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยมีการค้นพบเครื่องมือหินและหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคหินใหม่ในหลายพื้นที่ เช่น ถ้ำพระ ธรณีวิทยาน่าน และบึงบรเพ็ด ยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น ได้แก่ หนึ่ง อาณาจักรสุโขทัย ถือเป็นราชอาณาจักรแรกของคนไทย ก่อตั้งโดยพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ราชวงศ์พระร่วง ถือเป็นราชวงศ์แรกของไทย ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ถือเป็นหลักฐานที่สำคัญ สอง อาณาจักรอยุธยา ก่อตั้งโดยพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง อาณาจักรนี้มีความเจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน ทั้งการค้าศิลปะ วัฒนธรรม และการทูตกับประเทศต่างๆ แต่ถูกพม่าตีแตกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ยุคหลังประวัติศาสตร์ หนึ่ง อาณาจักรธนบุรี ก่อตั้งโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตก ทรงฟื้นฟูชาติไทยและตั้งราชธานีใหม่ที่กรุงธนบุรี สอง กรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นจากการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรีในยุคนี้ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญมากมาย เช่น การปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่สี่ และรัชกาลที่ห้า การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยุคสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงและการพัฒนา ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยได้พัฒนาในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมืองสังคม และเทคโนโลยี และเป็นสมาชิกขององค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เช่น องค์การสหประชาชาติ อาเซียน และองค์การการค้าโลก สังคมและวัฒนธรรมของผู้คนในดินแดนประเทศไทยนั้น มีพัฒนาการที่สืบเนื่องกันมา มีการผสมผสานของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ ทั้งชาวพื้นเมืองดั้งเดิม และชาวตะวันตกที่ได้อพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานณดินแดนประเทศไทยในแต่ละช่วงเวลาอันยาวนานนับพันพันปี แต่ที่สำคัญคือ ผู้คนในดินแดนไทยได้ส่งผ่านสิ่งที่เรียกว่า ภูมิปัญญา จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ผ่านมาหลายชั่วคน นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สู่สมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น จนหลอมรวมเป็นคนไทยในปัจจุบัน ที่นักศึกษาได้รับชมและฟังไปแล้วนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเนื้อหาทั้งหมดจากหนังสือแบบเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอให้นักศึกษาทุกคนทบทวนและทำบันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ